ากหรือเปล่า ฮะ นี่อันนี้เท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเหมือนกันพอเพิ่มไปแล้วไหนกินให้ดูหน่อย ดูฟันใหม่ เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ปินดู ทุกคนขำหมดเลย ขำกันมากปะ ขำกันมากปะ
หยุดกูปวดท้องหมดแล้ว
แห้ง อุ้ยดูสิวหน้าดิ น้องเหยครับ
หัวเราะไม่ไหว
ดูฟันแค่นี้ดิ ไหนกระดาษนะ ไหนกระดาษนะ